ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ หลังคาด้วยใบตาล ด้วยวิธี หักคอม้านะครับ ต้องผ่าครึ่งก่อนนะ เลือกเอาใบตาลที่อ่อนๆหน่อยนะ อยู่นะครับ เสร็จแล้วครับ จะเป็นอย่างนี้ เวลาขึ้นมุงอ่ะ เห็นไหมครับ วางสลับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับ ทำเป็นหลังคาได้